ยินดีต้อนรับท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนปากเกร็ด นางสายไหมดาบทอง รองผู้อำนวยการโรงเรียนปากเกร็ด 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ประวัติส่วนตัว ท่านเกิดเมื่อวันที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2521 เป็นบุตรธิดาของนายสดพรหมเมือง และนางสุวัฒน์พรหมเมือง ภูมิลำเนาเดิมของท่านคือจังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านได้สมรสกับนายหาชนดาบทอง ตำแหน่ง Senior Manager บริษัทสามารถคอมเทคจำกัด มีบุตรธิดา1คน คือนางสาวปันทิตาดาบทอง กำลังศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ประวัติด้านการศึกษา ระดับประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านกุดโก ประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านฝายนาแซง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนหล่มสักวิทยาคม ระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาการสอนวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการทำงาน ระหว่างปีพุทธศักราช 2544 ถึง 2548 เป็นครูสอนวิทยาศาสตร์โรงเรียนพระหฤทัยนนทบุรี ปีพุทธศักราช 2549 ครูสอนวิชาชีววิทยา โรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรี ปีพุทธศักราช 2550 นักวิชาการศึกษา สำนักงานเลขาธิการครุสภา ระหว่างปีพุทธศักราช 2551 ถึง 2553 นักวิชาการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากรุงเทพมหานครเขต 3 ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2553 ตำแหน่งนักวิชาการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 3 และปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ผลงานที่ภาคภูมิใจต่อหน่วยงาน ปีพุทธศักราช 2553 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากรุงเทพมหานครเขต 3 ได้รับรางวัลสำนักงานเขตพื้นที่ที่จัดกิจกรรมลูกเสือดีเด่นระดับประเทศ ได้รับเงินรางวัล 100,000 บาท จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2554 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 3 ได้รับรางวัลชนะเลิศ นิทรรศการการรับนักเรียน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2560 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 3 ได้รับรางวัล MOE Awards สาขาอนุรักษ์มรดกไทยจากกระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช 2562 ถึง 2563 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 3 ได้รับผลการประเมิน ITA สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ และมีพัฒนาการสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผลงานและเกียรติประวัติ ปีพุทธศักราช 2547 ได้รับโล่เกียรติยศ ครูดีเด่น โดยเครือคณะพระหฤทัย ปีพุทธศักราช 2549 โล่เกียรติยศเพชรราชพฤกษ์ ครูดีเด่นด้านพัฒนาการเรียนการสอน จากโรงเรียนนวมินทราชินูทิศ หอวังนนทบุรี ปีพุทธศักราช 2556 โล่เกียรติยศ บุคลากรสพฐดีเด่น โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2557 รางวัลบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น โดยจังหวัดนนทบุรี ปีพุทธศักราช 2558 ได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น โดยจังหวัดนนทบุรี ปีพุทธศักราช 2560 ผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น โดยสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2562 เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2562 โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน แนวคิดการบริหารจัดการสถานศึกษา พื้นที่เป็นฐาน การมีส่วนร่วม มุ่งเน้นคุณภาพ โรงเรียนปากเกร็ด ยินดีต้อนรับท่านรองผู้อำนวยการสายไหมดาบทอง รองผู้อำนวยการโรงเรียนปากเกร็ด ด้วยความยินดียิ่ง